สวัสดีครับ สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้องป้องปายที่เคารพรัก ผมบ่าวนาสวานี่ครับ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกันที่เก่านะครับเนาะ มื้อนี้ก็นำเสนอเมนูง่ายๆนะครับบ้านๆเฮานี่ มื้อนี้ ที่พี่น้องเขาเห็นนะครับ อยู่ข้างหน้าก็คือวัตถุดิบเนาะ มื้อนี้เขาสิมาแกงเส้นร้อนนะครับ แกงวุ้นเส้นนะครับมานี่เอาวุ้นเส้นนี่บ้านเขาเอิ้นเส้นร้อนเนาะ แกงซี่โครงหมู วุ้นเส้นประมาณนี้เนาะครับเนาะ นี่ วัตถุดิบก็มีอะไรนะครับก็ที่เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ยมีเครื่องแกงอะ นี่ครับ พริก ตะไคร้ หอมแดงกระเทียมนะครับ แล้วก็มีต้นหอมนะครับ นี่เป็นใบมะกรูด ใบมะกรูดนี่แล้วก็ ผักอีตูนะครับผักอีตูบ้านเฮาหรือว่า ภาษากลางก็จะเป็นใบแมงลักประมาณนี้นะครับ แล้วคร่าวๆเนาะ เอา เดี๋ยวขออนุญาตตำเครื่องแกงแล้วครับบัดนี้ มาครับบัดนี้ ตำเครื่องแกงนี่ครับเอาลงเลย หอมแดง นะครับพริกนะครับ เผ็ดหน่อยเผ็ดหลายแล้วแต่มาครับ เดี๋ยวขออนุญาตตำก็ได้ครับบัดนี้ เดี๋ยวตำละเอียดกันเลย นะครับ ครับผมประมาณนี้เนาะ ได้แล้วเครื่องแกงเขาเดี๋ยวไปลืมกันเลยบัดนี้ ครับผมบัดนี้หลังจากที่เขาเตรียมเครื่องแกงแล้วเนาะ ตั้งหม้อน้ำกันเลย นะครับ นะน้ำใส่ก่อน ติดแก๊สเลย นี่ นะครับติดแก๊สเรียบร้อย นะครับ ครับผมบัดนี้หม้อเขาก็เริ่มเดือดแล้วนะครับเนาะ เอาเลย เครื่องแกงลงก่อนครับ นี่ ลงเลยหม้อเดือดแล้วนะครับ ประมาณนี้เด้อ เครื่องแกงลงเลยครับ ตามด้วยซี่โครงนะครับเครื่องแกงลงแล้วครับ เดี๋ยวให้ ใช้เวลาแกงพวกซี่โครงให้มันนุ่มก่อนนะครับเนื้อมันนุ่มก่อน นะตามขั้นตอนเด้อ บ่ยากครับบ่ยาก นี่ครับ ซี่โครงลงเลย รอให้ซี่โครง สุกครับ เดี๋ยวค่อยพอกัน15 นาทีพอกันครับผม มาครับบัดนี้15 นาทีผ่านไป ไว้เหมือนโกหกเมื่อหมอเขาได้ที่แล้วครับ แล้วก็ซี่โครงเขาสุกแล้ว นะครับ มานี่เป็น เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมจะเอาตะไคร้ ใส่ไป ทีหลังนะครับเพราะว่าผมสิว่าตำใส่นะครับ เพราะว่าเพื่อที่จะดับกลิ่นคาวของ ซี่โครงเขานะครับแล้วก็ <coughs> ตามด้วยใบมะกรูดครับนี่ ฉีกแค่เลยครับหอมๆนี่ ประมาณนี้เด้อ หรือว่าผู้ใดมีเทคนิคยังก็ คอมเมนต์มาได้ครับ สูตรไผสูตรมันนะครับเพราะว่าสูตรอาหารบ้านเฮาบ่ตายตัวประมาณนี้เนาะ นี่ เห็นปะ มานี่ ปรุงรสเลยครับมานี่ เพราะว่าเขาใส่ ตะไคร้ใบมะกรูดหอมแล้วบัดนี้ เริ่มจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาแล้ว ปรุงรสครับเลย ขาดไม่ได้ครับ น้ำปลาร้าใช่เลยครับน้ำปลาร้า ประมาณนี้เด้อ เค็มหน่อยเค็มหลายแล้วแต่มักเด้อเพราะว่า คนเรารสชาติอาจจะบ่คือกัน นี่ ประมาณนี้ครับผม แล้วก็ <coughs> ผมจะเอาน้ำปลาชูรสอีกนิดนึงนะครับไม่ต้องใส่หลาย นี่ประมาณ1 ช้อนโต๊ะประมาณนี้เด้อ <coughs> ใช่ละ โอ้ย เพิ่มความแซ่บครับ ขาดไม่ได้นะครับ ผงปรุงรสหรือว่า ชูรสครับ ประมาณนี้แล้วแต่หมูมักใส่หน่อยใส่หลาย แซ่บคือเก่าใส่หลาย แซ่บเบอร์ อ่ะปิดฝา นะครับเดี๋ยว ตุ๋นไปอีกประมาณ1 นาทีนะครับ มาครับบัดนี้ สุดท้าย นะครับเนาะโอ้โหมึงหมอรถ นะครับ เพราะว่าปรุงรสยังได้ที่แล้วนะเนาะนี่ วุ้นเส้นลงเลยเห็นบ่ วุ้นเส้นลง ครับต้นหอมลงเลยตามเลยครับตามเลย ต้นหอม นี่ สุดท้ายครับนี่ไปอีตู้ลงน้ำเลยปิดหน้านะครับ สุดท้ายแล้วพร้อมเสิร์ฟด้วยนี่ บัวเอ้ยเบือกผักหอมหอมหอม นะครับ นี่ ปิดฝา นะครับ1 นาที นะครับ มาครับอันนี้สุดท้ายนะครับเพราะว่าเขา ใส่ผักใส่นี่แล้วเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เบิ้งเห็นบ่นี่ครับ นี่ โอ้ หอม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  นะครับเสร็จแล้ว นะครับ เอาประมาณนี้เนาะ นะครับแกงซี่โครง ใส่เส้นร้อนครับมื้อนี้ สุดท้ายก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจ นะครับ ก็ขอให้พ่อแม่น้องเขาสุขภาพร่างกายแข็งแรงไม่เจ็บไม่ไข้ไม่จนนะครับ มีโชคตลอดปีวันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับลาไปแล้วครับ